สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ซองน้อง Oulongxan เนาะตอนนี้อูกับพี่วันกับตัวโยยเนาะกำลังจะเดินทางไปห้านอาหารแห่งหนึ่งในหนองคายเนาะทุกคนเพราะว่ามีบังเอิญมีแม่ แม่ที่เป็น เอฟ ซี ของน้อง Oulongxan เนาะเพิ่นเออชวนไปกินข้าวเนาะอันเพิ่นท่านอุดหนุนพาซินอูสองห่อบ่ได้ทุกคนสองล็อตแล้วเด้อเพราะว่าเอาซินมาสองมาขายสองเทื่อเทื่อที่สามแต่ว่าเทื่อที่สามมันยังขายบ่หมดเทื่อมันหนีมาไทยก่อน <laughs> กลับไปก็จะไปขายอีกแล้วก็อ่าฉะนั้นก็เลยเพิ่นก็เลยโทรหานัดเนาะว่าเอออันแบบไปกินข้าวบ่อันนี้สิฮะนะอูก็เออแบบถือโอกาสได้มาแล้วเนาะบ่ว่าบ่ถือโอกาสได้มาแล้วก็ส่วนสิได้มาเจอกันไงบ่แม่นเรื่องง่ายๆหั้นนะก็เลยพี่วันก็เลยพาไป นี่ ประธานอ่าอันนี้เจ้าของสวนการ์เด้นที
ข้างหน้ารางรถไฟเร็ว
<laughs> แม่นบ่
เบิ่งไทยมา
ข้างหน้านี่เป็น นี่นี่กำลังถ่ายอยู่นี่
อ๋อ
ข้างหน้านี่กำลังเป็นไอ้นี่เออสายรถไฟนาทา
รถไฟนาทาง
ที่จะเป็นพวกรถไฟรางคู่อ่ะที่ว่าข้ามราวอะไรเนี่ยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ อ๋อ
ข่อยอยู่นี่ผมเดินข่อยบ่เคยไทยนี่จะมาจะมาไทยเลยนี่
เออรถไฟ รู้สึกว่ารถอันทางรถไฟที่อันโบกี้ที่สั้นที่สุดในโลกนี่ก็คือยุลาวทุกคนก็คือแต่หนองคายไปเวียงจันทน์
เอาเหรอ
เพราะว่ามีโบกี้เดียว
เออใช่
แม่นเหรอ
แม่นเพราะว่าค่อยเคยเรียนตอนนั้น
ใช่ใช่
เรื่องการค้าเรื่องการค้าระหว่างประเทศ
ค้ามนุษย์ปะ
เฮ้ยตอนสมัยเรียนเรื่องการค้าอันการขนส่งค่ะนะการขนส่งเครื่องของอะก็เลยได้มีความรู้เรื่องนี้ได้นึง เป็นโบกี้ที่สั้นที่สุดในโลกมีโบกี้เดียวรถทางรถไฟ
อืม
เรียกเรียกซะเท่เลยเนาะ
เออ เออ
แม่นเรียกสโบกี้
ที่ที่สุดในโลกอ่ะมันมีคำว่าที่สุดในโลกอะ
แม่นที่สุดในโลก
<laughs> อยู่ใส่อยู่ลาวนี่เหรอ
แม่นแต่ไทยลาว
ไทยลาวไงวิ่งจาก
อ๋
นี่นะ
หนองคายนี่วิ่งจากตรง
อ
รถไฟนี่นะรถไฟที่มีความสั้นแบบระยะทางที่แล่น
นี้นี่ เออวิ่งจากสถานีรถไฟหนองคายวิ่งไปเวียงจันทน์ไง
เออ สั้นที่สุดในโลก
โอ้แสดงว่าก็ก็ยังดีอยู่อยังหน่อยก็มีที่สุดในโลก
มีคำว่าที่สุดในโลกเลย
แม่ คือบ่แม่นความยาวหรือความสั้น <laughs> นี่ตัวเบื้องเส้นทางดูตัว
มีเขามีหมาออกกำลังกายมี
อ๋อ
แต่ว่านี่เขาเป็นลานใหญ่ๆไงช่วงนี้เขาก็จะมีหมาออกกำลังกายอยู่
ซึ่งเส้นทางตัวนี้ก็เป็นเส้นทางที่ที่ออกไปสู่ถนนใหญ่เลยวันเนาะเป็นถนนมิตรภาพบ่
ใช่ ถูกต้อง เป็นเส้นอันนี้เป็นเส้นทางลัดระหว่างบ้านเรา บ้านเรามาถนนมิตรภาพเส้นนี้ซึ่งเรากำลังจะไปที่ตชด
ต ชด
ตัวโซดอคืออย่างไรบัด
ย่อมาจากอย่าง
ตำตาเอ่อกองกำกับการตำรวจชายแดนอะไรประมาณนี้แหละอะไรเกี่ยวกับชายแดนชายแดน
อืม ประมาณนั้น
จะประมาณนั้นประมาณนั้น
ว่าซั่นซะ เพอมื้อนี้เรามีนัดเนาะทุกคนเนาะ
อย่าอย่าพูดเต็มเดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวมันจะนะเดี๋ยวเขาจะว่า
<laughs> อันนี้อันนี้ อันนี้แบบเป็นการคาดเดาเด้อแต่ว่าก็คิดว่าน่าจะแม่น
เออเป็น คิดว่า
แม่นแต่ว่าผิดก็ขอโทษขออภัยนำเนาะ
โตโยต้า
นี่อู้เสียจะเบิ่งยนต์เด้อ
เหรอ
<laughs> เครื่องบินเครื่องบิน
เครื่องบิน
อ๋อเออเครื่องบินน้องอูยังไม่เห็นนี่โตยมาขึ้นเครื่องบินหลายรอบแล้วเด้
เครื่องบินลำใหญ่
อ๋ออันนี้ในคลิปมันบอ
แมน แมนเครื่องบินลำซิกๆเป็นเครื่องบินหุ่นจำลองเนาะทุกคนเนาะ
อ๋อ
เฮ้ยเครื่องบินจริงแต่เขาไม่ใช้แล้ว
แมนแต่เขาบ่ใส่แล้วเป็นเครื่องบินเก่า
เออ เออเป็นเครื่องบินเก่า
ก็ เออว่าจำลองก็บ่ถูกเด้เนาะเพราะว่าเป็นเครื่องบินแท้เนาะ
เออ จำลองคือบริไซ
ใช่ของใช่
แมน
อันนี้มันเขาเจ้าเฮ็ดข้ามทางมันบ่อย
แมนสะพานลอย
อันนี้สะพานลอยค่ะ
อันนี้นี่มีห้องการหยังบ่หรือว่า
ข้ามย่างข้าม
ฮะ
เพิ่นมีห้องการหยังบ่เพิ่นเคยเฮ็ดใส่
มันมันน่าจะมีโรงเรียนหรือมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่เขาแบบคนอาจจะพลุกพล่านเขาก็เลยเหมือนอันตรายไงวิ่งข้ามแบบเนี้ยเขาก็เลยจะทำสะพานให้
อ๋อ แต่ส่วนหลายก็สิเป็นแบบโรงเรียนเนาะเพิ่นจึงใส่เนาะเอ้ยวันเนาะ
ใช่ใช่ส่วนใหญ่เนาะ เออเท่าที่สังเกตนะพี่ก็ไม่รู้ระเบียบไม่ไง
อืม นี
อ๋อ
เดี๋ยวพาอูมาตี่ตั๋วเครื่องบินไว้โตยพาอู
โอ้
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
มาตีตั๋วเครื่องบิน
อู้ใหญ่เนาะ
ก็ของจริงก็ยังว่าของจริง
ใหญ่เลย
นี่เครื่องบินของจริงนะ
ของแท้เลยแหละ นี่เนาะเราก็ได้มาเจอเพิ่นแล้วเนาะตอนนี้เพิ่นกำลังสิพาเราไป ไปใส่ก็น่าจะไปหากินข้าวนี่แหละ
เราเขาจะพาเราไปไหนเราก็ไม่รู้
มันสิพาไปกินข้าวเนาะ
น่าจะไปกินข้าวแหละทุกคนเพราะว่าเพิ่นว่าไม่มาทางนี้เราก็เลยว่าขี่รถมาเนาะพอดีมาเจอเพิ่นเดี๋ยวไว้เจอกันอยู่ห้านตอนนี้เราก็ได้มาฮอดที่
แม่
ร้าน
ห้านอาหารแห่งหนึ่งละ
ตะวันเงินชื่อร้านตะวันเงิน
โอเค
โปรโมทไปในตัวนะ
สวนอาหารตะวันเงิน
โปรโมทไปในตัวด้วยมัน
เออ นี่ โอ้เขามีบ่อน้ำด้วยว่ะ
โอ้ทางนี้มีบ่อน้ำ
โคกหนองนา
เนาะโคหนองนาแท้ๆเลยนี่
เอ้า เขาพาเราเข้าไปในนั้นเลยเหรอมันจะมีที่จอดรถบอกเอาเอาเอา
โอ้โหมีบ่
นั่นสิ
ต้องท่าเบิ่งตัวจริง
นั่นสิ
ที่จริงบรรยากาศมันได้อยู่ในฮานี่นี่คักอยู่เลย
เพิ่นบอกว่าอยากได้ไปบ่อนเงียบๆถ่ายคลิปได้เพิ่นว่าประมาณนี้นะ
อ๋อ
อืม เอาความหมาย
เพื่อน
ไปเข้าเข้าไปก่อน
เออความหมายเพิ่นแบบว่าอัน สถานที่มันเงียบๆงามสิ
ไปไว้ อืม
อ๋อ
หนนะ แล้วแบบมันบ่มีไผรบกวนด้วยเนี่ยประมาณนี้
อืมแต่ก่อนอื่นเราไปถึงเราต้อง
อ๋อเพิ่นเฮ็ดเพื่อเพิ่นเฮ็ดเพื่อ
ไม่เราต้องไปขอก่อนอื่นนี่เราต้องขอนั่นก่อนเลยนะ
ขออนุญาต
ไม่ยาฉีดกันยุง
อ๋อ
อืมคิดว่าขอ
ขออนุญาต
ขออนุญาต
ไม่ขอยาโอ้แม่ใช้ walker เลยเหรอสุดยอดอ่ะ สุดยอดยังไม่ใช่แม่เป็นเจ้าของร้านบอก
อ๋อ
ฮะ
แม่แม่เราอันนั้นเหรอ
แม่นหยังบอกเกอร์
แม่ตัวสี่ขาที่ตอนที่เอ้ยป่วยแล้วเอ้ยป่วยแล้วเอ้ยต้องใช้ไง ตัวสี่ขาที่แม่เขาใช้นี่แหละสมัยเอ้ยป่วย
อ๋อ เราเป็นหยังคือต้องเป็นเจ้าของห้านที่ใดนี่
ก็เข้ามาถึงขนาดนี้อ่ะบ้านคนน่ะ เหมือนเป็นเจ้าของร้านเลยอ่ะ เหมือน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 เขาเป็นเจ้าของร้านอ่ะแล้วเขาพาเราเข้ามาตะลุยเข้ามาถึงในเนี้ย
<laughs> เย้ป่ะ อืม อืม
แม่นเหรอมอดก็มอดก็
<laughs> โอ้ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> สบายดี สบายดี
สวัสดีค่ะ มามามา
<laughs>
เขารับจังไดเนี่ยเขารับจังไดมาแล้วรับจังได
มา
นี่นี่หลานเหรอคะ
นี่หลาน
นี่คือแม่
เฮา
ลูกสาวทำงาน
เนาะ นี่คือแม่ที่อ่าเพิ่นนั่น
ออมสิน ออมสินทั้งสองคน
มาเพิ่นชวนมากินข้าว
อันนี้
<laughs> เพิ่นเคยอุดหนุนผ้าไหมอูสองสองหอบแล้วแต่หอบที่ยังพอนมานะแม่เนาะ
จ้ะ
เออยังบอนมามันได้ซาหน่อยนึงเพราะมันส่งข้ามประเทศ
มา จ้ะ
ได้เบิ่งซองอูโดนแล้วเนาะ
โอ้จองอูกับ
ช่องอูนี่โดนตัวย่อยนี่ ตอนแรกบ่ผ่านกับลูก เพราะว่าติดตาม
<laughs> ถึกถึกปิดตลอด
แต่คือเราไม่ได้ไปคอมเมนต์ไง
โดยโดยโดย
เราไม่ได้ไปคอมเมนต์
โดยแต่ว่าติดตาม
อ๋อ
เป็นเป็นสายติดตามกดไลค์เนาะแม่เนาะ
ตลอด อ่า
จ้าก็สงสาร
สงสาร
ลูกๆเนาะเขาทำเขากำลังสร้างเนื้อสร้างตัวเราก็
เออ
อืม
เออดูดูไปลูกเต้าเนาะ
เลย
สวัสดีค่ะหรือยังคะสวัสดีค่ะก่อน
นี่แหละคนนี้แหละจะได้สมบัติทั้งหมดอ่ะ
นี่แหละ สวัสดีค่ะ
อะไรเพิ่มไหมคะ
มีอย่างเนี้ย
แม่ละเฮ็ดไอ้ อันนี้วะ
เออเออแล้วมีพวกยำพวกผัดมีผัดอะไร เดี๋ยว
ใจ
ตอนนี้ให้ให้เป็นกินอาหารไทยก่อน
ใจ
ต้องลองต้องลองมาไทยต้องกินอาหารไทย
ต้องลองต้องลองเนาะ ต้องกินอาหารไทย
เดี๋ยวมื้อหน้าจะพาไปกินกุ้งเต้นเนาะ
อ๋
ว้าว
อ๋อ
อ
เนาะกินเป็นไหม
กินเป็นค่ะ
เออไปกุ้งเต้นเนาะเออโอเค
เป็นกินเป็นโดยโดย
ตอนแรกนึกว่าร้านร้านมี อันมีผัดอย่าง เอายำยำทะเลน่ะ
สอนกุ้งไว้เด้อมื้ออื่น
อันมีเมนูบ่เอาเมนู
ได้เมนูเมนูไหม
เด้เด้
ลูกกับร้าน
อันนี้เป็นร้านสาวบ่
หลานสาวลูกสาวคน
ร้านสาว
โอ้ยกำลังน่าฮัก
โต
อ๋อกำลังนะคะ
เลยเนาะ
เจียวฮ้อน
มึงตัดผมโอเปาะเอแปะดีขนาด
มีหลานน้อยผู้เดียวนี่ล่ะ
อ๋อ
นี่แหละหัวแก้วหัวแหวน
สั่งข้าวผัด
อ่า
คนนี้แหละจะได้เสาบ้านหนูว่า
ฮะ
ใช่มีแค่นี้บ่มีเพิ่นมีผัดอย่าง
เป็นของสวยเหรอเนี่ย
ชื่ออะไรคะน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อนโมจังค่ะ
นะโมจัง
อ๋อนะโมจัง
น้องนโมจังค่ะ
เอาเอาผัดอะไรลูก
โอ้ยนั่งดีๆ
อ่าพัดอหย่างไรได้ตามแม่เลย
เรียนชั้นไหนแล้วคะพ่อ
ชั้นอนุบาลหนึ่งค่ะ
เอาเอาเอาเป็นพวกทะเลเนาะ
อนุบาล
โดย
เอา
หนึ่ง
โดย
เอาแบบ
โรงเรียน
ครับ
เอาแบบแน่แม่แนะนำเลยก็ได้
อะไรคะหนูเรียน
โรงเรียนอะไรจ๊ะ
เอาแบบนี้แนะนำเลย
เอาเอาเป็นพวกทะเล
ฮะ
บอกสิ
มากันแล้วกัน
โรงเรียนอะไรคะ
บอกสิ
บอก
แย่
โรงเรียน
บอกคุณยายน่ะอัน
แล้ว
เทศบาลเทศบาล
ใดแซ่บนะเฮ็ดมาโลดอืม
เป็นตอนนี้เป็น Young Smart Farmer ตอนนี้กำลังกำลังได้รับเลือกแต่งตั้งเป็นประธานศูนย์สพกอำเภอเมือง
น่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ก็ไอ้นั่น
ประมาณสายเกษตรอะค่ะ
เอ่อมามาสายเกษตรเนาะ
สายเกษตร แล้วก็หัดเป็นยูทูบเบอร์รุ่นน้อง
ก็ทำสิ
<laughs>
เขามาเรียนเรื่องเกษตรหนูหนูเรียนเรื่องยูทูบเบอร์กับน้องเขา
ทำสิจะติดตามเดี๋ยวจะบอกเพื่อนฝูงให้อ๋อ
ทำแล้วค่ะช่อง การเดนที Channel
การเดนทีใช่ไหม
เด้
เออเดี๋ยวจะเข้าไปติดตาม
เพราะว่ามานี่ก็แบบมามาหาไอวันแล้วก็เป็นการเรียนรู้เกษตรไปนำหั้นน่ะ
คนนี้
ใช่ใช่
แล้วก็แบบเออได้ถ่ายคลิปไอวันไปนำเดือสิหั้นนะ
แม่นให้ไอ้วันเป็นนางเอกซอง
ไอวันเป็นนางเอก
คือ
<laughs>
คือคือเรามนุษย์เงินเดือนเนาะ
อ่า
เรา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 ก็มีแต่เออจะไปสถานที่ตรงนั้นตรงนี้เราเราเราบอกแนะนำได้
ค่ะ
อืม
อ๋อ
แต่ว่าพูดถึงว่าเราไม่มีอะไรไงเกษียณตัวเองแล้วก็ไม่มีอะไร
เออ อ๋อสบายแล้วไง
อ่า
เออไม่มีอะไรไม่มีอะไรเหมือนคน
เสีย
ไอ้พอดีน้องเขาทำสวนยางไงคะหนูก็เลยมีนิดหน่อยเรื่อง
อืม
กำลังปลูกยางเนาะ
ปุ๋ยปุ๋ยที่เกี่ยวกับยางอะค่ะที่
อ๋อกำลังปลูกยาง
ปลูกได้ครึ่งหนึ่งบ่
ดีเกี่ยวกับยางอะ
ปลูกได้ครึ่งหนึ่ง
เออ
อันละอีกครึ่งหนึ่งอะ
เมื่อหนากับพาแม่จันพ่อจอยมาเล่นเด้อ
มามาแต่ว่าอันแม่จันกับพ่อจ้อยต้องพาไปเฮ็ดพาสปอร์ตก่อนเพราะว่าพาสปอร์ตพ่อจ้อยหมดอายุแต่แม่จันทันละแม่นยังบ่มีพาสปอร์ต
มาเลย เออ อืม
ต้องพาไปเฮ็
อืม
กลับมา
ดก่อน โดย
มา
อันอัน
พามาอยู่มาอยู่
ยินดีต้อนรับ
อันนี้เมนูอย่างนี้
แปะซะ
เมนี
แปะซะ
แปะซะ
ปลา
เคยกินมาตัวเอง
โอ้ แปะซะนี่เป็นอันนั้นบ่เป็นเขาเจ้าใส่น้ำมันมีน้ำแบบนั้นบ่
นี่ไง
นี่นี่ไงน้ำอ่ะดูดูค่ะ
แม่นแม่นแม่นแล้วก็ใส่เคยเคยกินอยู่ไสยะเขาเจ้าเฮ็ดให้
อ๋อแต่อันนี้เป็น
แต่ว่าเขาเจ้าก็กินน้ำปลากินแบบเอาใส่ต้องต้องมีปลาสิอยู่นำ
ไม่ค่อยบ่เคยกิน
แต่ว่ามันต้องมีรสเด็ดนำกัน
เดี๋ยววันวัน
แปะซะบ่เคยกิน
วันอาทิตย์จะไปใส่บ่
ยังบ่ฮู้เทื่อ
วันอาทิตย์วันที่อะไร
วันอาทิตย์ไปไปไปนั่นไหม
วันเสาร์เราไปถนนคนเดิน
เออวันเสาร์ไปถนนคนเดิน
อืม
วันอาทิตย์น่าจะยังว่างเนาะถ้าจำไม่ผิด
วันอาทิตย์ไปกุ้งเต้นไหมไปกุ้งเต้นไหมมันก็มีคอนเทนต์หลายๆอย่าง
อืม
อืม
เรามาก็เอามันให้คุ้มไง
โดย โดย
ใช่ไหมล่ะ
<laughs>
เคยกินเปล่ากุ้งเต้น
เคยกินไหม
เคยเคยอยู่เคยกิน
เขย่ากุ๊ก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 
เออ
เคยอยู่
เออเดี๋ยวจะพาไป
เดี๋ยวบ่ฮู้บ่ทันได้เคยกินอยู่ไทยแต่ว่าอยู่ลาวเคยอยู่
ท่าบ่อก็มีหลายที่นะ
แม่น
โดย
ปกติเป็นคนท่าบ่อนะนี่
อ้าวเหรอคะวันนี้หนูเพิ่งพาน้องไปท่า
อ๋อ
แม่นเราก็ไปท่า
บ่อมา
ไปหลวงพ่อ
บ่อมา
เพิ่ง
ซื้อบ่
ไม่ค่ะพอดีสวนน้อง
ไปไปจับปลา
เป็นเครือข่าย Young Smart Farmer เพิ่นล่ะ
ส่วนน้อ ง อยู่ไหนอยู่แถวไหน
เอ่อบ้านเทวีอะค่ะบ้าน
อ๋อ
อันนี้นามสกุลน้ำโมงนะนี่
เดือ
บ้านเทวี
อ้าวเหรอ
ก่อนถึงบ้านว่าน
นามสกุลน้ำโมงนะนี่
โอ
อ๋
้
อ
นามสกุลน้ำโมง
โดย
ก็
เป็นคนท่าบ่อโดยกำเนิด
อ๋อ
อ๋อ
เนี่ยค่ะน้องเขาบ้านไร่ตะลงอยู่ท่าบ่อ
อืม
เออ
เขาวันนี้เขาตีแปลงทำนาก็เลยชวนกันไปว่าเฮ้ยเราไปจับปลากันไปทำ
น้องสาวเขาก็ทำสวนทำไร่ยาสูบ
จับปลา
อ๋อ
ปลูกข้าวโพด
อ๋อ
โดย
ปลูกข้าวถ้าจะทำอะไรก็บอกปลูกพริก
โดย อืม
มีหลายหลากหลายหลากหลายมากพี่น้องเขาเยอะเขาทำได้หลายๆอย่างเขาทำหลายๆ
อือฮึ อืม
โอ้ขยันน่ะอืม
อย่าง ไม่เขาเป็นคนสวนโดยกำเนิดไง
อ๋อค่ะ
เออ
อันนี้มนุษย์เงินเดือนตั้งแต่พ่อมาเลย
อ๋อเอาแล้วแม่ทำงานอะไรมาก่อนคะ
อืม
ไม่ได้ทำงานเป็นแม่บ้านแต่ก่อนก็ทำงาน
อ๋อก็ที่ว่ามนุษย์เงินเดือนไง
อืมอืมอืม
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ทำงานลาออกไงมีลูกมีอะไรก็ลาออกก็
อ๋ออ๋อ
ทำงานยานเกาะ
อ๋อ
เกาะสามี
อ๋อยานเกาะ
<laughs> ก็
อ๋ออีกยังคิดว่ายานเกาะเป็นอาชีพหนึ่ง
เป็นชาวเกาะไงเขาเรียกชาวเกาะ
เออ
ยานเกาะ
เออเออยานเกาะเออได้คำศัพท์ใหม่อีกเนาะฮอกมานี่
เกาะ
ยานเกาะบนรถถังได้
แล้วแล้วน้องน้ำน้ำโมนี่กินอะไรดีคะ
โอ้ย
อยู่อะไรเนี่ย
ข้าวผัดเอาขาขึ้น
สั่งแล้วเนาะสั่งแล้วเนาะ
เพิ่นต้องเข้าผัดแม่นบ่
ยัง
อือฮึ
ข้าวผัดนี่เด้อลูกเด้อให้
เขาผัดให้เด็กน้อยแล้ว
คุณยาย
ข้าวผัดหมู
หนูหนูจะกินเองใช่ไหมคะกินเองใช่
เนื้อทะเลเหรอ
เอาจานนี้ได้ป่ะจ๊ะ
ไหมลูกอ่ะนั่งขยับนั่งสวยๆค่ะอยู่หน้ากล้องต้องนั่งสวยๆนะคะ
<laughs>
ถ่ายรูปก็เป็นเด้อ
จะเอาโทรศัพท์ละ
เอาโทรศัพท์เอาอยู่ไหนตา
น่าฮักเนาะ
อยู่นู่นแหละมันอยู่
โอ้
โอ
ใน
เอาอย่างจุ่ม้
อันนี้ของกินมี
ว้าวว้าวว้าว
แปะซะต้มยำกุ้งต้มยำทะเลอันนี้ก็มีเจียว
อืม
เปิดซี่เปิดซี่ตัวเปิด
ฮ้อน
เปิดเลยบ่
เปิดหม้อให้ให้ให้อูเขาถ่ายนิดนึงให้อูเขาถ่ายนิดนึง
ดูข้างในมันมีอะไรมั่ง อืม
อ๋อเป็นน้ำแบบนี้
อันนี้เราใส่หยังเราหรือว่าเราสดกินเลย
ใส่ผัก
อ๋อเพิ่นยังบ่ได้เอา
อ๋อ
อ๋อเขากำลังเอา
ผักมา
มีอะไรแล้วแต่เราจะใส่เรา
มาค่ะ
อ๋อโดยโดย
จะเอาเนื้อจุ่ม
โดย
อันนี้แม่นอันนั้นวะ
ก็ได้
ยำทะเลต้มยำ
ต้มยำกุ้งวะ
ใช่
ต้มยำ
ทะเล
ค่ะ
จ้าต้มยำทะเล ถ้าไปทะเลนี่กินอาหารทะเลนี่
<chuckles>
เนาะแม่เนาะไปตกหมึกเนาะ
ไม่
อืม
นี่
โคราชก็มีนะ
ตรง
ฮะ
อาหารทะเลสด
อย่าไปตก
อ๋
มาก
ทะเล
ไม่
อ
อืม
ต้องไปถึงทะเลเลยโคราชนี่
อ่ะ
สุดยอดเอาวะ
สุดยอดเลย
เอาเอา <chuckles>
ร้านไหนคะแม่ตรงบ้านไม้ก็มีนะแม่ถามน้องป๊อปสิเพื่อนเขา
อืม
โอ้
นั่นแหละเพื่อนสนิทเขานั่นแหละเปิดร้านอาหารทะเลสดมาก
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สดมากนะครับ
สดมาก
ไปกินหรือยัง
สดธรรมดาเว้ย
ไป
ก็
ไปหรือยัง
ก็ไปแล้วค่ะเพราะว่าเจ้าของร้านเป็นพรรคพวกทำไม้ด้วยกันก็เลยรู้
โอ้โอ
อืม
้
นี
โอ้
่
ก็เลยว่าอ๋อเพราะว่าเขาเป็นตระกูลที่มีเรือเดินสมุทร
เพราะว่ายาย ยาย
เขาก็เลยเอามา
อืม
อืม
ให้พี่น้องส่งมาให้อย่างเงี้ย
ยาย ยายไอ้ป๊อปน่ะเป็นอา
อืม
อ๋อ
โอ้ น่าแซ่บ
อาเรียกอาแช่ม
อืมคล้ายๆ
แกเพิ่งเสียไปเนี่ย
กินจุ่มนะเนาะ
อืม
โอ้ใช่ใช่ใช่
แกเพิ่งเสีย
เสียก่อนหรือ
สองเดือน
แซ่บบ่เตย
หลังก่อนหรือหลัง
หืม
ยี่สิบไหม
สอง
พอดี
พอดีพอดีซะ
พอดีเพชร
เอาเครื่องดื่มยังเพิ่ม
เอาเครื่องดื่มอะไรไหม
บอบอบอได้
อืม
แอลกอฮอล์ไหม
บอบอบอ
<laughs>
<chuckles> นี่ทุกคนอู้บ่เคยกินแปะซะ
ย้ำอย่างไรจะสั่งย้ำอย่าง
ยำทะเล
จักเทื่อลองเบิ่งเด้อบ่ได้ว่าแบบว่าอันเว้าว่าเออบ่เคยกินเนี่ยบ่เคยกินอีหลี
เอา
เพราะว่าอันนี้ข้อยก็หากเคยกินเทื่อครั้งครั้งแรกตอนอยู่ลาวมีแต่เทื่อเดียว
นี่
แม่นบ่
บ่ได้กินหลายเทื่อ
มากับแม่นอจะหลากหลายนะแม่นอพ่อโชค
<chuckles> แม่นอพ่อโซกอ๋อ
อ๋ อซื้อแม่นอพอโซกเนาะ
มาเลยมีอะไรก็ทักมา
อืม
ขอบใจแม่เด้อที่พามา
อืม
อ่าเรา
อยากจะพาไปอีกอยู่
ภาษาลาว ภาษาลาวเอิ้นขอขอบใจเด้อมีแต่ขอบมีคำว่าขอบใจอย่างเดียว
ขอบคุณต้องได้ขอบคุณนะ
ภาษาไทยต้อง
อืม
แล้วไทยต้องขอบคุณ
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะ
ถ้าจะไปไหนต่อต้องบอกขอบคุณนะอย่าบอกขอบใจมันจะรู้เลยว่าเรามาจากไหนกลัวโดืนกลัวโดนนั่นเนาะ
ขอบคุณค่ะ อืม อ ม อืม
<laughs> โดนอะไร
อันจังว่าล่ะ
อืมแซ่บเลย
อ่ะลองชิมดู
ไม่กินกับข้าวหรอ
อืม
อืม
ไม่ไม่กับข้าวก็ได้กินเล่นก็ได้
กินตักกินกับผักกับอะไรนี่แหละ
อืม ลองชิมมึง
พ่อแกไม่ค่อยถนัดเด้อ
อืม
อ้าว
อืมก็เคี้ยวไป
แล้วพ่อถนัดเหรอคะ
กันแหละอืม
ฟันแกไม่ไอ้นั่นทำมาก็ไม่
อืม
อืม
ใส่
กินแต่ก้อย
ทำมาก็ไม่ใส่
เสียดายตังค์
กินแต่ก้อยโอ้อูก็มักก้อยน่ะ
เออ
นาน
จูตับเนาะ
เออ
คุณนะ
<chuckles>
กินไหมล่ะวันหลังไปไหม
คุณไหน <laughs>
ไปไหม
ไม่น่าก็เนาะ
อืม
อืม
ทักหาแม่เด้อ
ต้องชิมโดย
ลูกเขยแม่ก็เฮ็ดแซ่บเด้อ
อือหือ
น่ะ
อุ้ยอันมูนาบ่ได้ลองเฮ็ดอันเจียวอันน้ำเจียวอันขมทางลาวให้กินเนาะเพราะว่าอู้เห็นมันคือมันรู้สึกว่าแตกต่างจากทางไทยหน่อยนึงเพราะว่าเห็นยูทูบเบอร์ไทยเพิ่นเฮ็ดหั้นน่ะ
เออ
อืมเจียวขม
อยู่ลาวมันสิแตกต่างหน่อยนึง
อืมอืม
มูนาบ่ได้ลองเฮ็ดให้กิน
แม่เราก็เฮ็ดแจ่วแจ่วเพี้ยขมแซ่บคือกัน
อืมเพียวๆขม
เออ
แม่เฮ็ดแซ่บเด้อแม่เป็น
อืม
แม่เป็นเปิดร้านอาหารเก่าแล้วเนี่ย
แต่ว่า
โอ
ว้าวร้านไหน
้
เพี้ย
ร้านอาหารเก่ามา
โอ้ต้องได้ลองละตินะนี่
เป็นเป็นทำเกี่ยวกับอะไรคะ
ต้องได้ลองแล้วเนาะ
คาเฟ่ก็มา
ต้องได้ลองละติ
ทำคาเฟ่อยู่
ทำมาแล้วนะ
อ๋
ท่าบ่อ
คาเฟ่ก็ทำมาแล้วนะ
อืม
อ
อืม
ค่ะ
เปิดร้านอาหารอยู่
แซ่บบ่
แซ่บ
หนองคาย
มีแต่ข่อยยัง
อร่อย
มันเป็นแผนมันเป็นแผนใช่ไหม
บ่แซ่บเลยนี่ มีแต่ข่อยเลยยังบ่แซ่บเลยนี่
โอ้ยไอ้ตุ๋ยไม่ได้
กำลังถามว่าแซ่บบ่คันแซ่บแล้วก็มีแต่ข่อยยังบ่ทันแซ่บ
บอทุกคน ตุ้ยบอกว่าช่วงนี้ตุ้ยตุ้ยหลายเด้อยากลดหุ่นกันเลยเธอจับกล้องไปก่อน
อืม เป็นอันนั้นเนาะ
ที่ถามคือเมื่อไหร่จะวางเมื่อไหร่จะให้วาง
เป็นอันนั้นเนาะ แม่น
<laughs> กินก่อนกินก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง คือแม่วันนี้อุดหนุนพาซินอูสองหอบแล้วทุกคนขายสองหอบกับอุดหนุนสองหอบอีก
ได้ขายดีแฮงเนาะได้ขายน้ำเพิ่น <laughs>
ได้ขายดีอยู่
พักไม่ทัน แต่ว่าถ้าเหลือก็เอามา มาให้แม่ก็ได้ถือนะ
เพราะว่าอันเพิ่นทักมาฮั่นออเดอร์มามีคนออเดอร์ไปก่อนละเดะบางผืน
อืม
อ๋อ
อ่า
เลยไม่ได้เอามา
แม่นเลยบ่ได้เอามา
แม่ก็ได้ตัดและบ่เลยยัง
โอ้ ลูกสาวไปตัดแล้วเด้อค่ะเด้อ
อ่า
เห็นบ่
สีชมพูอ่ะ
อืม
ตัดตัดที่ไหนคะแม่หนองคาย
สีชมพูแป๊วเลยเนาะ
น้องคายอยู่บ้าน อยู่บ้านเนี่ยอยู่บ้านเขาก็ตัดพวกครูเขาไปตัด
อืม
อืม
อันเขาเป็นน้องครู เขาตัดพวกสูทพวกอะไรสวย
อ๋อ
ตัดผ้าไทยผ้าไหมผ้าอะไรสวย
ตัดแล้วอันถ่ายนุ่งแล้วถ่ายมาให้อู้เลยเด้อจะไปรีวิวหน่อยหนึงว่าเออสิเป็นแนวใดหั้นนะ
ต้องเอาอุ้มอิ่ม เอาพี่อิ่ม
โดย โดยโดย
พี่อิ่ม ต้องเรียกพี่อิ่มเนาะ
ว่า
จะผูกเป็นลูกอยู่
อืม
<laughs> มีอะไรก็มา
แซ่บ
มาหาโลด
โดย
แม่ก็อย่างนี้แหละ
ครับโดย
หูแล้ว
อืมไว้ตัวกิน
อิจฉา
ไว้ตัวกิน
<laughs> ถ่าอยู่ถ่าคำนี้มาแต่ดนละ
ไว้ตัวกิน
ถ่าอยู่ยังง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 งอยู่คนเดียวอยู่
กินมันนี่นะ
เนื้อเนื้อจุ่มนี่ก็
อืมอย่างเนื้อจุ่ม
เอาพวกนี้ลงได้นะ
เออ
พวกแจ่วฮ้อนนะ
น้ำมันเดือดแล้วใส่เลยไหมล่ะคะแม่
จ้ะ จะจุ่มหรือจะไอ้นั่นก็ได้
โดย
ใส่เลยไหม
ลองลองจุ่มไหมตัว
เอาใส่ใส่เลยใช่ไหม
ต้องได้จุ่ม
ใส่เลยไหมคะ
เออ
อ่ะ
ง่ายดี
อืมเดือดแล้วอืม
เดี๋ยวแล้วเอาตัวใส่เลย
เอาเอาคุณวัน
เอาเส้นลงเลย
คุณคุณวันผ่านทางนี้ได้ไหมเอาไหม
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวให้น้อง
มาเดี๋ยวน้องใส่ให้มา
โกยผักใส่ก่อนไอ้ใส่ใส่เห็ดก่อนใส่เห็ดก่อนโตยใส่แต่
เนี่ยเดี๋ยวให้ตัวใส่ เออ
อืม
เห็ดก่อนแล้วค่อยใส่เนื้อ
โอ้มีผักมีผักนางเลิศแด่ภาษา
เดี๋ยวพนังเลิศนี่คือใส่เหรอ
ใส่ใส่แต่เห็ดก่อนให้เห็ดเดือดก่อน
อ๋อให้เห็ดเดือดก่อนเพราะว่าเห็ดมันมันนานสุก
ไอ้พวกที่มันสุกยากๆอ่ะ
เขาผัดเหรอ
อืม แซ่บบ่พี่วันแซ่บ
มาแล้วข้าวผัดของน้องนโ
มาแล้ว
น้าโมมาแล้ว
ม
ข้าวผัดน้องนโมมาแล้ว
โอ้กำลังทำเหรออันนี้อะไร
อ้าว โอ้อันนี้ยำ
เอาอันนี้อะไรคะ
ยำยำ
อ๋อกุ้งแช่น้ำปลา
เอาอันนี้มานี่
กุ้งแช่น้ำปลา
เอามาทางนี้ลูก
อู้คือหลายอย่างที่กินหมดอยู่ว่ะ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก็ได้ค่ะเอาอันนี้ออก
เอออันนี้ออกเออ
เอาอันนี้ออกก่อน เราเราเราน่าจะเป็นถ้วยเนาะมันถึงจะไอ้นั่น
อ่า <laughs>
อ่ะ
นี่
อ่ะอู้
อืมเต็มที่
โดยอู้
ถ่ายถ่ายลูก
ขนาดมือ
โดยขอบใจแม่อ่าขอบคุณค่ะ
เต็มที่หลายมือ
<laughs> อยู่ไทยเป็นจำนวนมาก
ว้าวเยี่ยมมากผักอันนี้อร่อยมากค่ะ
อ่ะยับไปยับไปเอาวางไว้
ขออีกได้
ใช่ค่ะ
ไปจับไม่ค่อยแด้
วางได้ไหมเนี่ยเออวางเออประมาณนั้นอ่ะอืมอืม
เอาทางนี้ทางนี้ลูกอ่ะ
อ๋อ
มามา
อืม
โดย
ขอบคุณค่ะ
เออ
โอ้
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่ะแล้วเราก็อีก
อีกตัวนี้
พอมันเดือดแล้วเราค่อยใส่อันนี้บอกหรือยังไงดี
เออ
บ้านไม้นี่ไปนี่ ไปทั้งตระกูลนะไม่ใช่ไป
ทุกคนตอนนี้อันหลังจากที่กินข้าวแล้วเนาะก็สิมารีวิวบรรยากาศรอบๆของอ่าร้านอาหารตะวันเงินเนาะทุกคนอยู่หนองคายอยู่แถวๆใดวะนี่อูก็บ่รู้คือกันแต่ว่าร้านตะวันเงินทุกคนมาได้มันสิเปิด
บรรยากาศดีเลยเนาะ
เปิดฮอดประมาณน่าจะเที่ยงบ่ฮอดเที่ยงคืนว่ะอันนี้บ่แน่ใจคือกันว่าเปิดเท่าใดโต๊ะก็สิประมาณนี้ทุกคน
ต้องได้มาซิมทุกคนอาหารแซ่บทุกอย่าง เพราะว่าต้มเค็มเฮ้ยต้มเค็มว่าซั่นต้มยำกุ้งอาหารทะเล
อันนี้สามารถอ่าอันนี้เขาเอิ้นหยัง
อาหารปลา
อาหารปลาอันนี้ได้ต้องได้ซื้อติอันนี้ น่าจะได้ซื้อ
ไม่รู้
น่าจะได้ซื้อ
ไม่รู้เลย แต่ว่าเขาเจ้าจัดพื้นที่หรือว่าออกแบบทุกอย่างก็คือดีเลยทุกคน อืม
มันจะเลือกเป็นโต๊ะหรือเป็นตู้ก็ได้ อันนี้จะเป็นตู้
บ่เหลือแล้ววันนี้
นี่ทุกคน ตู้มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เนาะ ก็คือเป็นแบบ เป็นตู้ไม้ไผ่แล้วก็จะนั่งเนาะ นี่เป็นตู้ไม้ไผ่แล้วก็จะนั่ง มันจะบ่ได้เป็นคือแบบอยู่ที่อยู่ลาวเนาะ จะเป็นแบบว่าเป็นตู้ไม้ไผ่แต่ว่าเป็นเอาผ้ามานั่งหั้นนะ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นโต๊ะกับตั่งเจีย
เสียดายแต่เราบ่ฮู้ตำแหน่งเด้อดิ
เออ
ก็คือเรามาอยากช่วยเหลือพวกเนาะทุกคนเนาะในช่วงวิกฤตโควิดก็คือ
แม่น ช่วงนี้โควิดแด่
มันหดมันหายเนี่ยทุกคนในช่วงโควิด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาเจ้าก็เริ่มกลับมาเปิดปกติแล้วหั้นน่ะ
โอ้ยจักตูบ หนึ่ง สองสามสี่หลายตูบเติบเนาะ มันมันสามารถเลือกนั่งได้อยู่หม้องโซน โซนนั้นหั้นกับโซนนี้ที่เป็นตูบเนาะ ทางหน้าทางข้างนี่ก็สิเป็นหนองน้ำ
แม่น ว่าบรรยากาศดีบ่ตัวบอกเลยว่าดีหลายทุกคนบรรยากาศอยู่นี่นี่
แม่น เราสามารถแบบว่าเลือกนั่งได้หั้นนะว่าเราสินั่งหม้องใดแล้วก็อาหารก็แซ่บเนาะ แต่ว่าอั่นแม่ผู้ที่
แม่นแม่น
อ่า แม่ อ่า แม่ แม่เพิ่นน่ะเป็น เอฟ ซี น้องอู้เนาะ เป็น เอฟ ซี น้องอู้มาแต่โดนแล้ว แล้วก็อู้ขายผ้าซิ่นเพิ่นก็อุดหนุนเนาะ แล้วก็เพิ่นก็พอดีเห็นอู้มาไทยเห็นคลิปเนาะ เพิ่นก็เลยทักหาอู้อยู่ LINE เพราะมี LINE กันตอนที่ขายผ้าซิ่น เพิ่นก็ว่าโอ๊ย อั่นอยากเจอน้องอู้เด้สิอยากเจอพี่วันนำแด่ซี้หั้นนะ พอดีมื้อนี้พวกเราพากันไปถ่ายคลิปอยู่ อ่า ไปจับปลามา แล้วก็เลยแบบว่า เออ โทรนัดเพิ่นมา เพิ่นก็ดีอีหลีเนาะทุกคนเนาะ คือโซคืออู้มาไทยนี่เจอทางเอื้อยวัน แล้วก็เจอทางพี่เด่น หลายๆคนก็คือ
อ้าวตัวเด้บ่เจอว่ะ
คือดีนำแฮง เออ ตัวยังบ่เว้าถึงอันนั้น <laughs> แล้วเนาะ <laughs> คือดีนำแฮง รู้สึกว่ามาไทยนี่คุ้มครั้งนี้ อ่า คุ้มค่าหลายเนาะ แล้วก็ถ้าไผได้มาได้มาก็อย่าลืมมา อ่า ร้านอาหารตะวันเงินเด้อทุกคนอยู่หนองคาย แล้วก็อั่น อู้หั้นมีหลายๆคนถามว่าสิอยู่จักมื้อ ยังบ่แน่ใจทุกคน แล้วก็ยังบ่รู้อีกว่าสิไปเที่ยวไสก็คือมาแบบบ่มีแผน แล้วก็ถ้าเบิ่งนำกันเนาะทุกคนว่าสิไปไสอิหยัง เพราะว่าอู้ก็ให้คำตอบบ่ได้ว่าอู้สิไปไสก็สิไปไสหั้นนะ แต่ว่าหลายๆคนที่ทักมาว่าเออน้องอู้มาบ่มีที่พักมาพักอาบ้านอ้ายเด้อมาพักบ้านอันแม่เด้ออันนี้จ้ะขอบใจหลายๆเด้อที่แบบให้การแบบว่าสนับสนุนให้แบบที่พักแบบเป็นห่วงเราอะเด้อนะไปไสต้องมีผู้ผู้มีคนไปนำเด้ออย่าไปคนเดียวเป็นห่วงอะไรจังซี้อู้อู้ขอบใจหลายๆที่ทักเข้ามาให้ความเป็นห่วงเนาะก็อู้ก็มาอยู่กับไอ้วันเนาะแล้วก็มาเรียนรู้เกษตรแด่แล้วก็ไปเลาะลิ้นได้เนาะทุกคนมื้อใดไปเลาะมื้อใดไปเลาะลิ้นก็ไปเนาะไปถ่ายคลิปต่างจังหวัดบ่ก็สิไปแล้วมื้อใดที่แบบบ่ได้นั่นก็สิมาเฮ็ดเวียกช่วยเอวันเนาะเพราะว่าเรียนเกษตรอยู่ก็ม่วนอยู่เนาะที่โต้ยมาและอู้ก็มานี่เนาะม่วนอยู่ก็สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบใจอ่าทางแม่เพิ่นหลายๆที่ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีก็ขอขอบใจหลายๆก็ขอขอบใจตะวันเงินคือกันเนาะร้านอาหารตะวันเงินเนาะคันถ้าไผได้ไปได้มาก็อย่าลืมเข้ามายามเด้อก็อาหารก็เป็นอาหารก็แซ่บเนาะอู้ได้กินแปะซะ แปะซะปลาเป็นครั้งแรก มีอาหารไทยหลากหลายแนวเนาะคันถ้าใครเป็นยูทูบเบอร์ลาวหรือเป็นคนลาวที่มาเที่ยวก็อย่าลืมมาเด้ออันนี้เป็นเจ้าของร้านตะวันเงินเนาะ
ทุกคน
อู้ก็มาแต่ลาวเด้อแม่เด้อ อู้เป็นยูทูบเบอร์มาแต่ลาวก็ให้แม่ฝากร้านได้ว่าเอออยู่ไสอิหยังจั่งใด
อ๋อ ร้านแม่นั่นอยู่หลังตชด
ตชดอ๋อ
เขาอั่นเขาเอิ้นบ้านบ้านเบิดน้อย
บ้านเบิดน้อย
ค่ะกะคุ้มคุ้มตำรวจนี่แหละคุ้มพิทักษ์
คุม อ๋อ กลุ่มตำรวจคุมพิทักษ์
ค่ะมาฮอด
อยู่จังหวัดหนองคายเนาะ
ค่ะอยู่จังหวัดหนองคาย
โดย
ผู้ใดก็มาแวะมาซิมเบิ่งแหน่เด้อค่ะกับข้าวกับหยังอ่ะ
โดย โดย
ลูกสาวมามื้อนี้ลูกสาวก็ว่าเออพอกินอยู่แต่ว่าก็จะมันลืมแม่ลูกสาวย่องซื่อๆดอก
โอ้แซ่บบ่แม่น <laughs> บ่บ่บ่แม่นพอกินแซ่บเลยแซ่บเลย มักแปะซะ
อ่า
แปะซะปลา
ค่ะ
<laughs> บ่เคยกินจักเทื่อ
เพราะว่าแม่บ่ได้แม่บ่ได้เอาปลาเฮ็ดแม่เอากุ้งแห้งเฮ็ดน้ำมันน่ะ
อ๋อ อ๋อโดย
เออเฮ็ดกุ้งแห้งเอากุ้งแห้งเฮ็ดบัดนี้แจ่วฮ้อนนี่แม่ก็เฮ็ดเอง
โดย โดย เฮ็ดเองทุกอย่าง
ค่ะผัดเครื่องผัดหยังเองเลยค่ะ
โดย บรรยากาศภายในร้านก็เป็น เป็นตูบเนาะ เป็นตูบแล้วก็อยู่
ค่ะ
อั่น แคมป์หนอง แคมป์หนองน้ำเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้จะเป็นแพแม่นบ่
ค่ะอันนี้มีแพ
ถ้าไผอยาก อั่น ขี่แพกินในนี้ก็ได้แม่นบ่
ค่ะได้ค่ะค่ะขี้แพได้ปล่อยออกไปพุ่นได้แพเฮา
อ๋อ ร้านเปิดจักโมงหาจักโมง
เปิดห้าโมงเช้าลูก
โอ้ ห้าโมงเช้าพู้นน่ะ
ค่ะเปิดห้าโมงเช้าเพราะว่าขายยามเว้นนำขาย
หา อ๋อ ฮอดจักโมง
ฮอดหกทุ่มค่ะ
อ๋อ ค่ะ แล้วก็ที่นี่ อั่น อาหารเดะมีประเภทใดแด่
อาหารของแม่ก็ส่วนมากก็ที่เป็นหนักๆก็มีพวกแปะซะ
แปะซะอ๋อโดยโดยแจ่วฮ้อน
แจ่วฮ้อน ปลาสมุนไพร
โดย
ค่ะของแม่ที่หนักๆก็ปลาเผาจั่งซี้นะ
โดย ปลาเผา โดย เป็นอาหารแบบพื้นบ้าน
ค่ะ
แล้วก็มีอาหารไทยปนนำเนาะ เป็นพวกแบบลาบอะไรนี่มีบ่
มีลาบก้อยก็มี
มี ลาบก้อยก็มีอ๋อ
ค่ะ
โดย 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 นี่เด้อทุกคนก็ฝากเด้อร้านตะวันเงินเนาะ ถ้าไผได้ไปได้มาหนองคายบ่รู้จักสิไปกินร้านใดก็อยากนำฮอยน้องอู่ล้องซานแบบไผที่มาแต่ลาวเนาะก็สามารถมาได้ราคาก็บ่แพงเนาะทุกคน กินเต็มโต๊ะก็ราคาแค่น้อยเดียว <laughs> อ่า ฝากเด้อ ฝากไปติด อ่า ฝากมา อ่า อุดหนุนร้านตะวันเงินเด้อ ฝากมาติดตาม อ่า ฝากมาติดตามแล้วก็ฝากมาร้านแม่เพิ่นแด่แล้วก็ถ้าไผได้เบิ่งคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เด้อเนาะ เพื่อว่าเออมียูทูบเบอร์มาหรือว่าคนลาวที่ข้ามมาบ่รู้สิไปกินร้านใด อันนี้อยู่ใกล้กับศาลาแก้วกูเนาะ
บ่ลูก
ไกลก่อนวะ
ไกลอยู่ค่ะ
ไกลอยู่แม่นบ่
ค่ะเพราะว่าของเฮาอยู่อั่นเขตเพียเขตของตชดนะ
อ๋อเขตตชดอืม
ของเฮาสิเทิร์นเทิร์นหน้าตชดมาแล้วก็ออกบ้านเบือกจังซี้
โดย อ๋อบ้านเบิร์นโดย โดย อ่า ประมาณนี้เนาะ ถ้าไผได้ไปได้มาอย่าลืมมาอุดหนุนเด้อ สำหรับวิดีโอนี้ก็ลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย